อย่าแย่งกันนะครับ ต่อคิว
อ้าวนี่ไง
เอาต่อคิวได้ป่ะนะ ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้
ของดีมีน้อยครับ
เดี๋ยวเอาไปใส่
วันนี้ที่บ้านโกไซคึกคักแต่เช้าครับ
เนี่ยเดี๋ยว เอานี่ก็ไม่ได้
เฮ้ย ตัวละโลนะไม่ให้ได้เปล่าอ่ะ
ฮะ
โอ้โห <laughs> มีคนเอานะ เหลือแค่นี้นะครับ
ย่อมไปนิดหนึ่งก่อนเดี๋ยวก่อน
ใส่ไป
อันนี้แผลฮะ
นี่ไม่ได้
ของหายาก
ไม่ได้ไม่ได้
ช้าอดหมดนะคร
เนี่ยั
บ
ไม่ได้ใส่นู่น
วันนี้บ้านน้องกิติครับ
ย่อมไปหน่อยอ่ะ เหลือเกินอีก
โอเคครับ
ก็ได้แล้วเดี๋ยวนะ18 โลเอาเลยนะ
เกินอีกนิดนึงสองหอมเนาะ
เหลือแค่นี้นะครับวันนี้ เหลือขายเท่านี้เอง
อันนี้ 18
ครับช้าหมดครับ
18 เสร็จสองตะกร้านะโก เดี๋ยว
โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพจกุ้งมังกรขายดีตลอดปีของน้องกิตตินะครับ เอ้าพ่อค้าทำอะไร อุ้ย
เดี๋ยวพี่เอ๊ลองโทรถามหาคุณจะเอาลองบอก
พ่อค้า เตรียมถุงครับ สวัสดีกันครับแล้วพ่อค้า ไอ้ยาพ่อค้าขมักเขม้นมากครับ จะเอาอะไรนี่วันนี้ทำงานจะเอาอะไรนี่ ขนมโอวัลติน <laughs> โอเคครับ